นี่คือรองเท้าวิ่งคู่ถัดไปที่ผมจะนำไปพิชิตมาราธอนครับกับ AltraVanishCarbon หลังจากที่ผ่านการใช้งานมากว่า 70 กิโลเมตรแล้ว ของเขามีดีอย่างไรถึงผมกล้าตัดสินใจเลือกรองเท้าวิ่งคู่นี้ไปพิชิตมาราธอน เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ถ้า Altra โตลินถูกขนานนามว่าเป็น King of Marathon แล้ว AltraVanishCarbon คู่นี้เราจะตั้งฉายาว่าอะไรดีครับ เพราะนี่คือรองเท้ารุ่นท็อปที่เพียบพร้อมด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดจากค่าย Altra ณเวลานี้เลย ไม่ว่าจะเป็นโฟมคุณภาพอย่าง Eco Pro การเสริมแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีรูปร่างแปลกตา และทรง rocker ที่จะทำให้การวิ่งขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างพริ้วไหว และก็น่าจะกลายเป็นรองเท้าวิ่งแนว super shoes อีกหนึ่งทางเลือกที่จะเข้ามาครองใจนักวิ่งทุกๆระดับความเร็วเลยครับ โดยเฉพาะนักวิ่งทั่วไปที่วิ่งด้วยความเร็วระดับปานกลาง รวมถึงนักวิ่งแนวหลังสายชิลเนี่ยน่าจะชอบรองเท้าวิ่งคู่นี้เป็นพิเศษ เพราะว่าเขาตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยครับ หลังจากที่ผมได้ทำการทดสอบวิ่งรวมระยะสะสมมาถึง 76 กิโลเมตรด้วยกัน ต้องยอมรับว่าเป็นรองเท้าวิ่งอีกคู่หนึ่งที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษเลยครับ ผมเลยตัดสินใจเลือกรองเท้าวิ่งคู่นี้ไปพิชิตมาราธอนในครั้งต่อไปครับ เมื่อพูดถึงการวิ่งในระยะมาราธอนของผมนะครับ ผมมักจะเป็นคนที่วิ่งช้าๆนะครับ วิ่งด้วยความเร็วประมาณ pace 7 pace 8ซะส่วนใหญ่เลยนะครับ ผมมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเลือกรองเท้าวิ่งแนว super shoes นะครับ เพราะว่าถ้านำรองเท้าวิ่งแนว super shoes มาวิ่งในระยะ full marathon แล้วเนี่ยรองเท้าที่มันมีลักษณะ นุ่มเด้งเนี่ยแทบไม่ถูกจริตกับผมเลย เพราะว่าเวลานำไปวิ่งด้วยความเร็วประมาณ pace 7 pace 8เนี่ยเราไม่ค่อยสัมผัสถึงความเด้งของรองเท้าครับ และความนุ่มของรองเท้าเนี่ยมันก็สร้างปัญหาอย่างหนึ่งก็คือทำให้เวลาเราลงเท้าเนี่ยมันจะเกิดการแช่เท้าที่นานกว่าปกติ แล้วจะทำให้เราเนี่ยกินแรงครับ แล้วก็เสียพลังงานโดยใช่เหตุ และเท่าที่ผมสังเกตนะครับ ทุกๆ ครั้งเวลาผมไปร่วมแข่งวิ่งมาราธอนเนี่ยนักวิ่งแนวหลังส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่นิยมใช้รองเท้าวิ่งแนว super shoes ที่มีความนุ่มเด้งเท่าไหร่เลยนะครับ เขามักจะเลือกรองเท้าวิ่งแนว super shoes ที่มีโฟมที่ค่อนข้าง firm แล้วก็มีทรง rocker ที่จะช่วยให้เขาเนี่ยขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งสำหรับรองเท้าแนวนี้ก็คือ รูปทรงของรองเท้าเนี่ยไม่ค่อยรองรับสรีระรูปเท้าของคนไทยสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่า รูปเท้าของคนไทยเนี่ยมักจะเป็นคนที่มีหน้าเท้าที่ค่อนข้างบานนะครับ แต่ทรงรองเท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเรียวแคบนะครับ เวลาวิ่งนานๆเนี่ยก็จะมีอาการแบบบีบหน้าเท้าใส่ไม่ค่อยสบายเท้าเท่าที่ควรนะครับ จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมสนใจรองเท้าวิ่งแนว Zero Drop อย่างแบรนด์ Altra นะครับ เพราะว่าเวลาสวมใส่แล้วเนี่ยมันมีหน้ากว้างพิเศษครับทำให้เราสามารถสวมใส่ได้อย่างสบายนะครับ แต่ผมก็มีปัญหาอย่างที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับว่าผมไม่สามารถที่จะสวมใส่รองเท้าอย่าง Altra Torin 5 ไปวิ่งจบมาราธอนได้นะครับ ซ้อมสูงสุดได้แค่ 30 กิโลเมตรเท่านั้นอาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายของผมเนี่ยยังไม่สมบูรณ์แข็งแรงเพียงพอก็ได้นะครับ ผมก็เลยไปปรึกษากับคุณโป้ง Run to Paradise ครับว่ามีรองเท้าวิ่งคู่ไหนบ้างของแบรนด์ Altra เนี่ยนอกจาก Torin 5 แล้วผมสามารถที่จะนำไปจบมาราธอนได้นะครับ คุณโป้งก็เลยบอกว่างั้นรอปีหน้าครับ จะมีข่าวดีจาก Altra เขากำลังผลิตรองเท้าวิ่งแนว Super Shoes ออกมานะครับ แต่เพียงแค่ว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าจะนำมาวางขายเดือนไหนจนกระทั่งมาในปีนี้นะครับ ปี 2022 นี่แหละครับ ก็คุณโป้งก็ได้ส่งรองเท้าวิ่งคู่นี้มาให้ผมได้ลองนะครับ นั่นก็คือ AltraVanishCarbon นะครับ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นรองเท้าวิ่งที่ผมชื่นชอบมากที่สุด เพราะเป็นรองเท้าวิ่งแนว super shoes ที่สวมใส่สบาย ให้ความมั่นคง แล้วก็วิ่งได้เพลิดเพลินมากๆ ก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกรองเท้าวิ่งคู่นี้ไปพิชิตมาราธอนในครั้งต่อไปนะครับ มาราธอนในครั้งต่อไปนะครับ ก็น่าจะเป็นที่สงขลามาราธอนนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ไปวิ่งที่งานนี้ก็จะได้เห็นผมใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้แหละครับ ที่จะไปพิชิตมาราธอนในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมด้วยแล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณร้าน Run to Paradise นะครับ ที่ส่งรองเท้าวิ่งคู่นี้มาให้ผมได้ทดลองนะครับ แล้วก็จะได้นำมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณณที่นี้ด้วยครับ และถึงเวลาที่เราจะมารีวิวรองเท้าวิ่งคู่นี้กันแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องไปย้อนความทรงจำกันสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ เกี่ยวกับความรู้สึกแรกในการสวมใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้ให้ความรู้สึกอย่างไรบ้าง ความรู้สึกแรกในการสวมใส่รองเท้าวิ่ง AltraVanishCarbon คู่นี้อาจจะสวมใส่ยากสักนิดนึงนะครับ ต้องคลายเชือกออกมาเยอะๆเลยถึงจะสอดเท้าเข้าไปได้ง่ายนะครับ แต่พอลองสวมใส่แล้วก็จะสัมผัสถึงความสบายของรองเท้าคู่นี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ในส่วนของ Upper ที่เป็นผ้า Engineer Mesh มีความโปร่งสบายและความนุ่มของแผ่น insole ก็ถือว่าให้ความนุ่มกำลังดีนะครับในส่วนของโฟมที่มีชื่อว่า Eco Pro ก็จะให้ความรู้สึกที่มีความแน่น ซึ่งจะมาช่วยเสริมในเรื่องของความมั่นคง เมื่อความนุ่มของแผ่น insole ที่มีความหนาถึง 5 มิลลิเมตรบวกกับความแน่นของตัวโฟม Eco Pro นะครับ จะทำให้ความรู้สึกในการสวมใส่ของเราเนี่ยสบายเท้ามากๆเลยครับแต่ก็จะมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งก็คือจะมีอาการหลุดส้นอยู่บ้างนะครับ ดังนั้นผมแนะนำให้สวมใส่ถุงเท้าที่มีความหนาพอสมควรนะครับ แล้วก็เน้นในการผูกเชือกรองเท้านะครับ ให้มีความกระชับก็จะช่วยแก้ปัญหาในส่วนนี้ได้บ้างครับ พอลองออกเดินเราจะสัมผัสถึงการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้น ซึ่งมีความแตกต่างจากรองเท้าวิ่งแบรนด์ Altra รุ่นอื่นๆ ก็เพราะว่าเขามีการออกแบบรูปทรง rocker นะครับ มีความเชิดนะครับในส่วนของหน้าเท้านะครับ ให้มีการกลิ้งเท้าได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งรองเท้าวิ่งแบรนด์ Altra รุ่นที่ผ่านๆมาเนี่ยจะไม่ค่อยเน้นในเรื่องของ rocker ตรงนี้นะครับ เวลาเราเดินไปนานๆเนี่ยอาจจะรู้สึกค่อนข้างที่จะเมื่อยนะครับ แต่ AltraVanishCarbon คู่นี้เนี่ยพอได้มีการออกแบบทรง rocker แบบนี้ขึ้นมาทำให้การเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเนี่ยเคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้นด้วย แต่ก็ไม่ได้สูญเสียในเรื่องของความมั่นคงนะครับ เพราะว่าในส่วนของฐานเอาโซของเขานะครับ ตั้งแต่หน้าเท้าจนไปถึงส้นเท้าเนี่ยก็มีความกว้างนะครับ ก็เลยทำให้ เราสัมผัสถึงความมั่นคงเวลาเราลงเท้าได้ด้วยนะครับ และนี่ก็คือความรู้สึกแรกในการสวมใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้ครับกับ AltraVanishCarbon ก็สรุปง่ายๆนะครับ เป็นรองเท้าวิ่งที่สวมใส่สบาย ให้ความมั่นคง แล้วก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ คราวนี้เราก็มาต่อด้วยการทดสอบประสิทธิภาพ ในแต่ละระดับความเร็วว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้จะให้ความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ มาเริ่มต้นด้วยความเร็วในระดับ pace 7 pace 8 เอาใจนักวิ่งสายชิลกันก่อนเลยนะครับ เราจะสัมผัสได้ถึงความมั่นคงของรองเท้าได้เป็นอย่างดีเลย ไม่ได้รู้สึกโคลงเคลงแต่อย่างใด ส่วนตัวโฟมให้ความรู้สึกที่นุ่มแน่นกำลังดีนะครับ ไม่นุ่มยวบจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้แข็งกระด้างจนเกินไป บวกกับทรง rocker ที่ทำให้การขับเคลื่อนไปข้างหน้าเนี่ยเป็นไปได้อย่างนุ่มนวลมากขึ้น ซึ่งในช่วงแรกเราอาจจะต้องมาปรับความคุ้นเคยเกี่ยวกับเรื่องของทรง rocker ของ AltraVanishCarbon คู่นี้กันก่อนนะครับ เนื่องจากว่าทาง Altra เองเนี่ยไม่เคยออกแบบทรง rocker ที่มีความเชิดอะไรขนาดนี้นะครับในรองเท้าวิ่งรุ่นอื่นๆของค่าย Altra เลยนะครับ เพิ่งมาเริ่มทำทรงแบบนี้ให้กับ AltraVanishCarbon นะครับ ซึ่งจะทำให้การวิ่งครั้งแรกของเราเนี่ยจากที่ตั้งใจจะลองวิ่งจ็อกกิ้งช้าๆเบาๆนะครับ แต่พอวิ่งไปสักพักหนึ่งอยู่ดีๆเนี่ย <laughs> มันไปเพิ่มความเร็วเฉยเลยนะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็เป็นแบบนั้นนะครับ อยากจะวิ่งประมาณ pace 7 pace 8นี่แหละ แต่พอวิ่งไปสักพัก เอ๊ะทำไมมันขึ้นไป pace 6แล้วนะครับ เพราะว่าด้วยทรง rocker นะครับที่มันช่วยในเรื่องของการเพิ่มความเร็วได้เป็นอย่างดีนี่เอง แต่ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับในการปรับตัวลองวิ่งสัก 2-3 ครั้งเราก็สามารถที่จะคุ้นชินกับรองเท้าวิ่งคู่นี้ได้แล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือรองเท้าวิ่งคู่นี้ไม่เหมาะกับการลงเท้าด้วยส้นเท้านะครับ เหมาะสำหรับการลงเท้าแบบเต็มเท้าและลงเท้าด้วยหน้าเท้าเนี่ยจะวิ่งได้ง่ายกว่า มาต่อด้วยความเร็วในระดับ pace 6 ซึ่งเป็นความเร็วในระดับปานกลางสำหรับผมนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ด้วยทรง rocker ที่มันสัมพันธ์กับรอบขาพอดีก็เลยทำให้สามารถวิ่งได้อย่างเพลิดเพลินมากขึ้นด้วยนะครับ อีกความรู้สึกหนึ่งที่ผมรู้สึกแปลกมากๆสำหรับรองเท้าวิ่งคู่นี้ก็คือ จริงๆแล้วเขาเป็นรองเท้าวิ่งแนว Zero Drop ใช่ไหมครับ แต่เวลาไปวิ่งจริงกลับรู้สึกว่าไม่เหมือนกับรองเท้าวิ่ง Zero Drop เลยนะรู้สึกว่ามันทะยานตัวไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อน่องมากมายเท่าไหร่เลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะในส่วนของทรง rocker นะครับที่มันกลิ้งเท้าได้ง่ายครับมันวิ่งเพลินมากๆเลยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่าน่าจะถูกใจนักวิ่งที่ใช้ระดับความเร็วปานกลางนะครับ จะตอบโจทย์ได้ดีมากๆ และพอเรากดความเร็วเพิ่มขึ้นมาอยู่ในระดับ pace 4 pace 5 เพื่อทดสอบประสิทธิภาพความดีดเด้งของแผ่นคาร์บอน ตรงจุดนี้เองผมกลับรู้สึกว่าความดีดเด้งของแผ่นคาร์บอนอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นมากมายเท่าที่ควร แต่สิ่งที่เหนือความคาดหมายก็คือเวลาเราลงเท้าครับแบบกดหนักๆเข้าไปเนี่ย กลับรู้สึกถึงความละมุนสบายเท้ามากๆ ซึ่งจะแตกต่างกับรองเท้าแนว super shoes ค่ายอื่นที่เวลาเราลงเท้าไปแล้ว จะรู้สึกถึงความกระด้างของแผ่นคาร์บอนที่มันดีดคืนกลับมา ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นในส่วนของ stack ที่มีความสูงถึง 33 มิลลิเมตรนะครับ มันก็เลยทำให้เวลาเราลงเท้าด้วยแรงกระแทกมากๆเนี่ยมันช่วยรองรับแรงกระแทกได้ดี บวกกับความเบาของรองเท้าที่มีน้ำหนักเพียง 200 กรัมต้นๆเท่านั้น ก็เลยมาชดเชยในเรื่องของความดีดเด้งได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของร่างกายของเราแล้วนะครับว่าเราสามารถที่จะดึงศักยภาพของร่างกายของเรามาใช้ควบคู่กับรองเท้าคู่นี้ได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ดังนั้นในเรื่องของความเร็วในเรื่องของความดีดเด้ง อาจจะเสียเปรียบรองเท้าวิ่งแนว super shoes คู่อื่น แต่เขาก็ได้ทดแทนในเรื่องของความสบายเท้าเพิ่มขึ้นมา คราวนี้มาพูดถึงการตอบสนองในแต่ละพื้นผิวกันบ้างนะครับ ซึ่งในการทดสอบวิ่งในครั้งนี้ ก็ได้ทดสอบวิ่งบนพื้นผิวลาดยางมะตอย และก็พื้นคอนกรีตนะครับ ซึ่งการตอบสนองก็ถือว่าทำได้ดีพอๆกันเลยนะครับ ส่วนเรื่องของการยึดเกาะในแต่ละพื้นผิวก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ถึงแม้ว่าในการทดสอบครั้งนี้จะทดสอบเพียงแค่บนพื้นผิวที่มีความแห้งนะครับ แต่อาจจะมีปัญหาบ้างสำหรับเพื่อนๆที่นำรองเท้าวิ่งคู่นี้ไปสวมใส่ลำลอง โดยเฉพาะถ้านำไปเดินบนพื้นกระเบื้องที่มีความมันเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยดูดติดกับพื้นกระเบื้องเท่าที่ควรนะครับ จะยึดเกาะดีบนพื้นคอนกรีต และก็พื้นลาดยางมะตอยทั่วไปได้ดีกว่านะครับ มาพูดถึงเรื่องของความทนทานกันบ้างนะครับ ในส่วนของพื้นเอาโซเขาใช้เป็นโฟม EVA นะครับ ดังนั้นในเรื่องของความทนทานเนี่ยอาจจะไม่ได้ทนทานเท่ากับยางนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่จะนำรองเท้าวิ่งคู่นี้ไปวิ่งด้วยความหนักหน่วงเนี่ยก็อาจจะต้องทำใจสักนิดนึงนะครับในเรื่องของความทนทานนะครับ ตัวโฟม EVA ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสึกง่ายพอสมควรเลยนะครับ และเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการระบายอากาศก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ด้วย upper ที่เป็นผ้า Engineer Mesh ชั้นเดียว แล้วก็มีช่องระบายอากาศก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีนะครับ ไม่ได้อมความร้อนแต่อย่างใดเลย ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ รองเท้าวิ่งคู่นี้สามารถวิ่งในระยะไกลได้อย่างสบายๆเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการทดสอบประสิทธิภาพของรองเท้าวิ่งคู่นี้ครับ AltraVanishCarbon ก็ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งแนว Super Shoes อีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่มีความน่าสนใจมากๆเลย สรุปโดยรวมนะครับรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับเป็นรองเท้าวิ่งที่สวมใส่สบายให้ความมั่นคงและก็วิ่งได้อย่างเพลิดเพลินนะครับส่วนเรื่องของความดีดเด้งอาจจะไม่ถึงกับตอบโจทย์นักวิ่งขาแรงเท่าที่ควรนะครับแต่จะมาตอบโจทย์สำหรับนักวิ่งทั่วไปนะครับที่วิ่งด้วยความเร็วในระดับปานกลางนะครับรวมถึงนักวิ่งสายชิลนักวิ่งแนวหลังเนี่ย น่าจะเป็นรองเท้าวิ่งที่ถูกใจเพื่อนๆอีกคู่หนึ่งเลยนะครับส่วนในเรื่องของข้อเสียก็มีไม่กี่ข้อนะครับก็อย่างเช่นในส่วนของส้นเท้านะครับอาจจะรู้สึกว่ามีอาการหลุดส้นอยู่บ้างเชือกผูกรองเท้าอาจจะหลุดง่ายไปหน่อยแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะก็ผูกเชือกให้แน่นๆนะครับแล้วก็ในส่วนของความทนทานนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติของรองเท้าแนว Super Shoes อยู่แล้วนะครับซึ่งความทนทานอาจจะไม่ได้ถึงกับทนทานอะไรมากมายนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่มีคุณภาพอีกคู่หนึ่งเลยนะครับที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้ ลองไปทดลองสวมใส่กันดูนะครับก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Run to Paradise นะครับมี3สาขาด้วยกันสาขากรุงเทพสาขาภูเก็ตและก็สาขาเชียงรายนะครับแล้วก็ราคาก็ถือว่าเป็นราคาปกติสำหรับรองเท้าแนว Super Shoes นะครับก็คือราคา 6,950 บาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งอีกคู่หนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับและเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วชื่นชอบและอยากติดตามผลงานของผมต่อไปง่ายนิดเดียวครับเพียงแค่เพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อนๆจะได้ชมคลิปของผมก่อนใครและในสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอให้กับเพื่อนๆอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้ผมก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่เจอกันที่เส้นชัยครับสวัสดีครับ